สวัสดีครับพี่น้องผู้ที่กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับเอา เอาหญ้าให้งัวแล้วนะครับตอนนี้ก็ห้าโมง เช้าแล้วนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดบ่ สามสิบเอ็ดสิงหานะครับหกหกนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้านะครับแดดกับว่าท่านมีนะครับจะเสามานี่นะครับท่านเห็นแดดอยู่ <laughs> ก็เพิ่นว่าเขาช่วงใดล่ะช่วงสามสิบกันยาฮอด วันที่สี่สิงหานี่นะครับเนาะ เอาผู้ใดที่ เลี้ยงงัวอยู่นะครับกำลัง หาหญ้าหาโยอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับสำหรับผู้ที่หาหญ้าตามธรรมชาติหรือผู้มีหญ้าปลูกอยู่ก็สิบ่ยากปานใดเนาะครับแต่ว่าก็ ว่าแต่ฝนเอื้อนก็ต้องฝ่าไปเกี่ยวเลยเด้ออย่าสิรอเวลาเนาะครับพี่น้องส่วนนี้ฝนพายุนี่มันตก ตะเลิดเนาะครับอยากตกก็ตกเลยเนาะครับไหลๆมาก็ตกจากเลยบ่มี เตือนกันเนี่ยยามพายุเข้านี่นะครับ เอาเนาะครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับพอดีมี พ่อแม่น้องผู้ที่เลี้ยงวัวมาใหม่เนาะครับเพิ่นสงสัยเนาะเพิ่นอาจจะบ่ทันได้เบิ่งคลิปที่ผมลงไป <laughs> ว่าเกี่ยวกับการอิหยังอะ เพิ่นว่าไอ้รีดเบิ่งนมงัวน่ะมันฮู้อีหลีบ่ว่างัวท้องบ่ท้องเนาะเพิ่นสงสัยเพิ่นสอบถามเข้ามาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ผมก็เลยอ้าวพอดีเห็น หมู่ในเฟซเนาะครับบางคนเพิ่นเป็นหมอผสมเทียมนี่เพิ่นว่าพากันไปตรวจท้องตัวหยังสิเสียงัวแท้งเนาะครับเห็นงัวแท้งงัวหยังสิเรียกว่า ไอ้จังได๋ล่ะนะครับชาวบ้านคนก็บ่อยากตรวจจังซั่นจังซี่หรือว่าตรวจ อายุครรภ์เท่าใดเนาะครับผสมแล้วจักมื้อนะครับจังตรวจนี่เดี๋ยวผมสิมาเว้า รวมๆนำนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นความรู้ให้กับพ่อแม่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวใหม่นะครับแชร์ๆนะครับผู้ใดที่มีประสบการณ์ เกี่ยวกับการตรวจงัวแบบสังเกตอันนั้นอันนี้นะครับก็เอาลองๆ แชร์ประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับเติมเต็มให้พ่อแม่พี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวมือใหม่นะครับธรรมดานะครับบางคนเพิ่นก็ บ่ฮู้นะครับก็บางคนก็แม่นมือเก่าบางคนก็บ่เข้าใจนะครับ ว่าการสังเกตเบิ่งงัวท้องบ่ท้องนี่เพิ่นก็ได้ยินตามโบราณเพิ่นว่าไอ้เพิ่นเว้ามาเนาะครับก็เว้าตามๆกันจังซี่ก็อาจจะ มันก็คือว่าแล้วมันบ่ได้ร้อยพ้นไอ้หยังก็ได้พ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มดอกแต่ละอย่างก็ได้นะครับแม้แต่ล่วงตัวบางเทื่อก็ยังพลาดเลยนะครับเนาะ เอาผู้ที่เขาใหม่นะครับคือเก่านะครับฝากกดติดตามแน่นิดนึงนะครับเป็นกำลังใจกับผู้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะ เอานะครับก่อนสิว่าสิไปว่ารีดนมเบิ่งแล้วมันฮู้บ่ฮู้นะครับเดี๋ยว ก็สิเว้าสู่หมอบางคนก็ว่าหยังล่ะ ต้องล่วงตรวจนั่นละล่วงตรวจอย่างเดียวเลยเนาะครับก็คือต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับคือชาวบ้านบางคนเพิ่นเขาย่านเนาะครับเขาบ่มักให้ล่วงบ่มักหยังเลยบางคน เลี้ยงงัวไอ้สาวท้องแรกนี่บ่อยากฮอดผสมเทียมนะครับอยากผสมโตหาพ่อพันธุ์ผสมอย่างเดียวนะครับหรือย่อมให้งัวไอ้น้ำบ้านที่งัวปล่อยเลี้ยงไร่ทุ่งนะครับผสมนะครับเพิ่นเข้าใจแน่นอนอีหลีนะครับ ชาวบ้านบางคนนี่เป็นจังซั่นอีหลีนะครับแม้แต่ฉีดยาก็บ่อยากฉีดนะครับอันว่างัวผสมแล้วนี่บ่ฉีดยาบ่หยังเลยบางคนปล่อยงัวตายก็มีนะครับนี่มันเป็นความเชื่อแล้วก็ เฮาก็จักสิไปว่าแนวใดให้เพิ่นไอ้ว่ามันบ่อันตรายขนาดนั้นจังซั่นจังซี่เนาะครับเนาะซึ่งแต่ว่าคือว่าหั่นล่ะบางเทื่อเอาหมอมาล้วงแล้วมันก็แทงอีหลีเนาะครับบางตัวมันแทงเนาะครับบางคนก็จำได้ก็ย้านเนาะครับแล้วก็ บ่อยากล้วงบ่อยากฉีดยาจังซี่เนาะผมเคยลงคลิปอยู่เกี่ยวกับงัวไข่งัวหยังซี่เนาะครับ แต่ผมก็บ่ได้เป็นหมอเด้อพี่น้องผมก็เลี้ยงงัวธรรมดานี่แหละชาวบ้านเลี้ยงงัวธรรมดาเนาะครับ สิบแปด สิบเก้า ปีเนาะครับก็เลยเอามีประสบการณ์แล้วก็มาเว้าสู่ฟังเนาะครับสำหรับเกี่ยวกับการไอ้นะ ตรวจงัวไอ้นั่นอันนี้เนาะครับเกี่ยวกับไอ้เลี้ยงงัวแล้วก็เอาหมอมาตรวจจังได๋จังซี่เนาะครับ แล้วก็หรือว่าเฮาสังเกตรีดหม่องใดเฮาสิฮู้ว่างัวท้องบ่ท้องเนาะครับเนาะก็เอา ก็คือ ก็คือว่านั่นล่ะรีดนมเนาะครับแต่ว่าชาวบ้านบางคนก็บ่เข้าใจว่า เฮาสิรีด นมนี่ มันต้องงัวแบบใดเนาะครับงัวมันมีอย่างล่ะงัวท้องแรกเนาะครับคือท้องแรกจังแม่นี่เนาะครับน้องอันอันนี่เป็น เป็นสาวกำลังผสมนี่ครับเป็นงัวสาวแล้วก็เอามาผสมเนาะครับเรียกว่างัวท้องแรกเนาะครับ กับงัวที่ได้ลูกแล้วเคยมีลูกแล้วแล้วก็ผสมเนาะครับผสมท้องสองท้องสามสิเนาะครับเนาะ มันก็สิบ่คือกันในการที่ว่าเฮาสิรีดนมเบิ่งว่าท้องบ่ท้องเนาะครับบางคนก็เข้าใจว่า งัวจังได๋ก็รีดได้เลยเนาะครับห้าหกเดือนมันสิเป็นยางตูมออกมาเนาะครับซึ่ง หันเป็นงัวสาวเนาะครับย้ำเด้อครับว่างัวสาวท้องแรกรีดหันได้ห้าหกเดือนขึ้นไปในรีด หันมันท้องมันสิเป็นไอ้รีดนมเขาอะนะครับ มันสิเป็นยางตูมออกอีหลีนะครับเนาะนี่ นี่นะครับนี่ เขารีดเบื้องนมเขานี่มันสิออกอีหลียางตูมเป็นแบบเหนียวเหนียวเป็นคือกาวอ่ะกาวที่เขาป้ารถน่ะเหนียวเหนียวน่ะ ออกเหลืองๆนะครับเนาะตัวนั้นแม่นแน่นอนเนาะครับ แต่หันเป็นงัวที่เคยมีลูกมาแล้วนี่มันรีดแล้วมันก็จะเป็นน้ำเดียดๆขาวๆตัวนั้นบ่บ่ชัวร์เนาะครับว่าท้องบ่ท้อง บ่สามารถยืนยันได้ว่าท้องเนาะครับสำหรับงัวเคยมีลูกแล้วนะครับ ก็บอกให้พ่อแม่พี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวมือใหม่ฟังอีกนะสำหรับน้องอันนี้อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็ ก็วันที่สี่นี่นะครับวันที่สี่กันยานี่ก็สิครบสองเดือนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนาะครับผมก็จะแถมแนะนำเกี่ยวกับการตรวจ ท้องเนาะครับบางคนก็ว่า มันควรตรวจท้องนี่ส่ำใดมันยังค่อยปลอดภัยเนาะครับ สามสิบมื้อตรวจจังซี่ได้บ่เนาะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาบ่ค่อยตรวจนะครับตามที่ผมเคยอ่านพอในหนังสือเนาะหมอเพิ่นบ่ค่อยแนะนำให้ตรวจอายุน้อยปานนั้นเนาะครับอย่างขี้ไล่ก็ สองเดือนเพิ่นสองสองเดือนสิปลอดภัยก่อนหมู่เนาะครับ ไอ้ได้สองรอบนี่ก็บ่ปานใดแบบสี่สิบมื้อนี่นะครับแต่ก็ตรวจฮู้คือกันนั่นล่ะหันมีเครื่องอัลตราซาวด์หรือหมอฝีมือดีๆล้วงคลำเนาะครับเนาะ แต่ก็ หันเป็นปลอดภัยดีก็คือสองถึงสามเดือน สองสาม เดือนนะครับ แล้วก็ตรวจมันสิชัวร์ก่อนเนาะแล้วก็สิชัดเจนก่อนนะครับแต่ว่าคือว่านั่นละเนาะครับ มันมีการซื้อขายกันลางเทื่อก็อยากฮู้เนาะครับก็อยากมั่นใจว่าซื้องัวท้องหรือผู้ขายก็อยากฮู้ว่าเจ้าของได้ขายงัวท้องเนาะครับมันก็สิได้ราคาต่างกันเนาะครับกับงัวท้องว่าง ตัวนี้ก็เข้าใจอยู่เนาะครับก็ ลางเทื่อมันก็เกิดอุบัติเหตุได้เนาะครับแม่นลางเทื่อก็ตรวจสองเดือนสามเดือนก็ตรวจก็อาจจะ แท่งนี้กันแล้วแต่ว่ามันก็เปอร์เซ็นต์มันก็น้อยนะครับตัวนี้มันก็ตามที่หมอเพิ่นเว้าเนาะครับเนาะมันก็ คือว่าแหละเฮาจับเขาซ่องมันก็ดิ้นบางตัวมันก็ดิ้นมันก็บ่คือกันเนาะบางตัวมันเชื่องจับเนี่ยมันก็บ่ปานใดเนาะตรวจจังได๋มันก็ บ่อันนี้แห้งเนาะครับบางตัวนี่บ่ได้เลยเนาะครับจับ ว่าแม่นเขาสิเอาไปฆ่าเนาะครับคือว่านะเขาบ่ฮู้เนาะครับเนาะ อ๋อเนาะครับก็ สรุปเนาะครับก็เกี่ยวกับการรีดนมเนาะครับก็คือ งัวท้องแรกนะครับท้องท้องสาวนะครับรีดฮู้เรื่องเนาะครับสามเอ่อห้าเดือนขึ้นไปเนาะครับ สี่เดือนสามเดือนสี่เดือนผมบ่แน่ใจผมบ่เคยรีดเนาะครับพึ่งมันบ่ทันได้ตึงบ่น่าจะมีเนาะครับเนาะหรือบางตัวอาจจะมีก็บ่แน่นอนที่มันสร้างนมมาไว้ก็อาจจะเป็นไปได้กันเพราะว่าบางตัวนี่สี่เดือน ห้าเดือนสี่ห้าเดือนนี่มันเริ่มเป็นเต้าก็มีสำหรับเต้านมเขาเนาะครับแต่หัวนมนี่ผมรีดเบิ่งประมาณห้าเดือนถึงหกเดือนเนี่ยชัวร์เลยเนาะครับออกมา เป็นน้ำยางตูมแล้วก็อีกอันนึงเนาะครับพ่อพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวมือใหม่บางคนก็ ต้องระวังแน่นิดนึงเนาะครับซื้องัวนำตลาดที่เขารีดให้เบิ่งตัวนี้ผมก็เคยบอกลงคลิปอยู่เนาะครับเกี่ยวกับการตรวจท้องนี่ล่ะ ระวังบางคนมันหัวใสเนาะครับเพราะในห้อยที่มันบ่ซื่อนะครับเอาพวกหยังน้ำผึ้งน้ำหยังนี่ ใส่สลิงแล้วก็อัดเข้าไปในหัวนมเนาะครับแล้วไปรีดโชว์คนเนาะครับเอารีดฉีดใส่งัวมันน่ะนะครับแล้วก็ไปโชว์ว่างัวท้อง ห้าหกเดือนแล้วนั่นเสียจังสันจังสี่เนาะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ผมเคยได้ยินว่ามันมีเนาะครับแต่ผมก็เลยมาบอกไอ้สู่ฟังนำนะสำหรับพี่น้องผู้ที่เลี้ยงวัวใหม่นะครับซื้อน้ำตลาดก็ต้องระวังนำบ่แม่นต้องซื้อน้ำน้ำบ้านนะครับมันอาจจังสี่หันเขารีดให้เบิ่งแล้วเขาอาจจะรับประกันกันชั่วอยู่เนาะครับเนาะแต่น้ำตลาดนี่ <laughs> แม่นเขารับประกันบ่ได้ก็สร้างเดียวคนมือล้างไปมันบ่อยู่แล้วเนาะครับจะว่ากันจังไดเนาะครับ เอาเนาะเอาไปเอามาคลิปนี้ก็สิ <laughs> ยาวอีกแล้วนะครับก็เอา ก็เอาประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับหามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามให้นำนั่นแหละสำหรับพ่อแม่น้องผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับเนาะเป็นกำลังใจก็เพื่อคลิป คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ